วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้โปรเจคเตอร์รุ่น Ultra x7 กันตอนแรกนะคะ
ขั้น
เราเสียบปลั๊กโปรเจคเตอร์ก่อนแล้วก็ใส่ขาตั้ง เพื่อระบายความร้อนของโปรเจคเตอร์นะคะแล้วเราก็หยิบรีโมทขึ้นมาใส่ถ่านให้เรียบร้อยปุ่มเปิดเครื่องได้เลย
นี่ กด
สมมติถ้าใครที่เห็นว่าตัวโปรเจคเตอร์มันเบลอตกใจนะคะ
ไม่ต้องตก
อันนี้เราสามารถโฟกัสได้โดยกดปุ่ม
ปรับโฟ
F บวกหรือ F ลบนะคะ เพื่อปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะเนี่ยเรากดแช่เอาไว้นะคะเลนส์มันจะหมุนแล้วก็ปรับโฟกัสให้ตามอัตโนมัติแบบนี้เลยอ่ะพอภาพคมชัดแล้วเราจะมา
พอเรากด
setting Wi-Fi กันนะคะ กดเข้าไปที่ setting แล้วก็กด network เพื่อเชื่อม Wi-Fi บ้าน
ขั้นตอนนี้ใครไม่มี Wi-Fi บ้านสามารถเชื่อม Hotspot ได้เลยนะคะ
ทางร้านเนี่ยจะมี Netflix ลงให้อยู่ 2 แบบนะคะ คือ Netflix สีขาวที่การด้วยรีโมท
สั่ง
โดยเราจะกดเข้าไปที่หน้า My Apps นะคะ หลังจากนั้นเลื่อนไปด้านขวาสุดนี่ อันนี้จะเป็น Netflix ที่โลโก้สีขาวสั่งการโดยใช้รีโมทนะสามารถเปิด
เราคะ
Sign in แล้วก็สแกนหน้าจอเข้า Netflix ดูหนังได้เลยส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเวอร์ชันที่สั่งการโดยใช้เมาส์
ส่วน
จะเป็น Netflix ที่โลโก้สีดำอันข้างหน้านี้นะคะเราจะใช้เมาส์แบบมีสายก็ได้นะคะ
โดยเรา
เสียบ USB เข้าไปด้านหลังตัวเครื่องมันก็จะมี
แล้ว
cursor ขึ้นมาสั่งการโดยใช้เมาส์ได้เลย หรือตัวรีโมทของเราเนี่ยก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเมาส์ได้อีกด้วย 2เวอร์ชันดูได้เหมือนกันนะคะ
ทั้ง
ส่วนใครที่อยากโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเนี่ย สามารถโหลดได้จาก Google Play Store หรือ App Store ในนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันมากมายให้เลือกหัวข้อต่อไปสำหรับใครที่อยากจะวางโปรเจคเตอร์ไว้ตรงมุมใดมุมหนึ่งของห้องนะคะ
โหลด
สามารถปรับโปรเจคเตอร์ได้ปุ่ม
ผ่าน
projection setting จะเลือก zoom in zoom out ก็ได้นะคะที่ zoom setting ใครอยากปรับ
ลิง
4 point keystone นะคะ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันโปรเจคเตอร์ได้ตามใจชอบเลยจะเชื่อมลำโพงบลูทูธข้างนอกนะคะ
มุม อยาก
ก็สามารถกดเชื่อม pair ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะเชื่อมคอมพิวเตอร์
เลย
PlayStation Nintendo ที่
กดไป
Boot Source นะคะ หลังจากนั้นเลือกปุ่ม HDMI ได้เลยก็อย่าลืมเสียบสาย
แล้ว
HDMI ที่ทางร้านมีให้นะคะ เสียบเข้าไปที่ท้ายของโปรเจคเตอร์ต่อกันที่การเชื่อมมือถืออันนี้คือง่ายมากแค่
เตอร์ เรา
make sure ว่าโปรเจคเตอร์กับมือถือเนี่ยเชื่อม Wi-Fi ตัวเดียวกันจากนั้นเรากด
หลัง
swipe up แบบนี้นะคะ
แล้วก็กด
Screen mirroring เลือกตัว e-share ที่เป็นชื่อของโปรเจคเตอร์ได้ทีนี้ทุกอย่างที่อยู่ในมือถือก็จะสามารถ
เลย
cast ไปที่บนหน้าจอโปรเจคเตอร์ได้แล้วแบบนี้เนี่ยเหมาะกับการ
การ cast
cast พวกวิดีโอภาพต่างๆ
รูป
ที่อยู่ในมือถือแต่ถ้าใครที่จะเล่นแอปพลิเคชันเนี่ยแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในตัวโปรเจคเตอร์บางครั้งการแชร์ตรงๆนะคะ
แต่ถ้า แล้วนะ
มันจะถือว่าผิดลิขสิทธิ์โปรเจคเตอร์เขาจะแบนท้ายกันด้วยการรีเซ็ตนะคะปุ่ม
ปิดนะ กด
Option Device Preference หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะ มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า reset แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ
ออ
เราใช้ตัวขาตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะสะดวกมากขึ้น
ลาวางนะ